สวัสดีค่ะ ทักทายตอนเช้านะคะเพื่อน คิดถึงทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็จั่งว่าแหละเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้อากาศดีพี่น้องอากาศดี อากาศดี แต่ว่ายังเย็นอยู่ค่ะพี่น้อง แดดออกแล้ว ก่อนสิเข้าเฮ็ดงาน นั่งกินกาแฟอยู่ศูนย์อาหาร เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสบายดีกันไหม ทักทายตอนเช้านะคะ คิดถึงทุกคนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้บ่มีเรื่องมาเม้ามอยพี่น้องเลย จะหาเรื่องมาเม้ามอยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเข้าทำงานก่อน เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามช่อง Yaifon นะคะ